สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันในรายการรักสุขภาพนะครับกับเรื่องราวสุขภาพต่างๆที่จะมาพูดคุยกันวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคนไทยกำลังประสบกับปัญหาเรื่องของภาวะโรคไตกันเยอะทีเดียวนะครับแล้วเป็นโรคเรื้อรังทำให้เกิดความทุกข์ทรมานกับคนที่อยู่ในภาวะไตวายวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของไตวายเรื้อรังเนี่ยนะครับโดยได้รับเกียรติจากแพทย์ของโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิษณุโลกครับพันโทนรวีพุ่มจันทร์อายุรกรรมโรคไตครับคุณหมอทำงานด้านนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรัญจกรครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พอพูดถึงเรื่องของไตเนี่ยคุณหมอครับทุกคนมีไตหมดถูกไหม
ครับ
ไม่มีใครไม่มีไตนะ
ครับ
<laughs> เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะไม่มีไตทีนี้ไตเนี่ยเราไปทำความรู้จักก่อนว่าไตตกลงทำหน้าที่อะไรยังไงกับร่างกายของเราบ้างครับคุณหมอ
ครับ ก็สำหรับ โรคไตของคนเราเนี่ยจะมีสองข้างนะครับ ก็จะอยู่ข้างซ้ายและข้างขวานะครับตำแหน่งเนี่ยก็จะประมาณบั้นเอวทั้งสองข้างนะครับ
ครับ
ก็ไตเนี่ยทำหน้าที่หลักๆใหญ่ๆเนี่ยสามอย่างด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือทำหน้าที่ขับของเสียจากร่างกายนะครับ
ครับ
โดยการกรองจากเลือดแล้วก็ขับออกเป็นปัสสาวะนะครับอันที่สองเนี่ยก็คือทำหน้าที่สำหรับขับสารน้ำและเกลือแร่ต่างๆที่เกินความจำเป็นสำหรับร่างกายเนี่ยออก
ครับ
โดยทิ้งทางปัสสาวะนะครับและอันที่3ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ
ครับ
นอกจากทำหน้าที่กรองของเสียนอกจากทำหน้าที่ขับปัสสาวะแล้วเนี่ย ไตยังผลิตฮอร์โมนบางตัวนะครับอย่างเช่นฮอร์โมนสำหรับการสร้างเม็ดเลือดแดงที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า
อ๋อ
erythropoietin นะครับ
ครับเจ้าฮอร์โมนตัวนี้มันมีประโยชน์อะไรกับร่างกายครับคุณหมอ
ก็ สำหรับฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยเมื่อผลิตจากไตปุ๊บเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ไขกระดูกเนี่ยสร้างเม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าคนไข้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยจะมีภาวะซีดร่วมด้วยนะครับจากการที่ขาดฮอร์โมนตัวนี้ครับ
ครับ ถึงว่าเอ๊ะทำไมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเม็ดเลือดได้ด้วยนะครับเพราะว่าไตเนี่ยมีส่วนทำให้
ครับ ครับ
ไปผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเม็ดเลือดนะครับ
ครับ
สองอย่างหลักๆเลยนะครับเกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของเสียแล้วก็น้ำออกจากร่างกายและอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนไทยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นโรคไตกันมากขึ้นอันนี้จริงไม่จริงครับหมอ
ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการศึกษาพบว่า ประชากรไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคภาวะโรคไตเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมนี้ว่า โรคไตเรื้อรังเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระยะนะครับ
ครับ
เราจะแบ่งภาวะโรคไตเรื้อรังเนี่ยตามการทำงานของระดับ ที่เรียกว่าการทำงานของไตนะครับ
ครับ
ซึ่งจะวัดจากค่าการตรวจค่าในเลือดและนำมาคำนวณนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า glomerular filtration rate หรือที่เรียก สั้นๆว่า GFR นะครับ
ครับภาษาชาวบ้านเราอาจจะเรียกทั่วๆไปว่าตามความหนักเบาของอาการที่เป็นหรือเปล่าครับคุณหมอ
ครับ
ระดับ 1 ถึง 5เนี่ย
ครับ1 ถึง 5
ระดับ 1ผมเดาว่าน่าจะยังมีไตที่ทำงานอยู่ได้พอสมควร นะฮะแต่ถ้าระดับ5นี่แสดงว่าโอ้โหมันเริ่มจะหมดหน้าที่แล้ว
ครับ
มันทำงานไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับ
ครับก็ อย่างที่คุณรัชกรกล่าวนะครับก็
ครับ
สำหรับในระยะไตวายเรื้อรังเนี่ยที่เราแบ่งเป็น 1-5 เนี่ยเราก็จะแบ่งตามการทำงานของ GFR เป็นช่วงๆนะครับ
ครับ
โดยถ้าเป็นระยะ1เนี่ยก็ GFR ตั้งแต่ 90 ขึ้นไป
อืม
นะครับถ้าเป็นระยะ2เนี่ยก็ตั้งแต่ 60 ถึง 90 โดยประมาณนะครับ
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ระยะที่3เนี่ยก็ประมาณ 60 ลงมา 30 จนถึง 60 และ
อืม
ระยะที่4เนี่ยก็คือ 15 ถึง 30 นะครับ
นั่นคือต่ำมากที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ เราจะมีอาการอย่างไรเราก็จะค่อยๆไล่เรียงกันไปอย่างที่คุณหมอบอกว่าระดับความรุนแรงของไตวายเรื้อรังเนี่ย1 ถึง 5นะฮะ
ครับ
อาจจะมีตัววัดเป็นภาษาอังกฤษไปหน่อยนะครับบางท่านบางคนอาจจะงงๆเอาที่อาการพื้นฐานก่อนว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไตเริ่มทำงานไม่ปกติอาการมันจะเป็นยังไงคุณหมอ
ครับก็สำหรับอาการของคนไข้ไตเรื้อรังเนี่ยก็จะ ล้อเลียนกับการทำงานที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อข้างต้นนะครับ
ครับ
อันดับแรกเนี่ยเมื่อ ร่างกายสูญเสียการทำงานของไตจนกระทั่งไตวายเรื้อรังเนี่ย
อืม
อันดับแรกก็จะมีการคั่งของของเสียในเลือด
มีการคลั่งของของเสียในเลือดเลยนะฮะ
นะครับ ครับ คนไข้ก็อาจจะมีอาการอันนี้ก็จะหนักเบาแล้วแต่ระดับความรุนแรงนะครับถ้าระดับเบาๆก่อนอาจจะมีแค่อาการคลื่นไส้อาเจียนก่อน
อืม เริ่มแรกเนี่ย ครับ อ๋อเริ่มแรกนี่อาจจะแค่คลื่นไส้อาเจียน
ครับอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนมีเบื่ออาหารนะครับทานได้น้อยลง
อืม อืม อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนนอนไม่ค่อยหลับ
อ้าว
จนกระทั่ง ถ้าเป็นมากขึ้นก็จะมีอาการสับสน
เออฟังดูอาการอย่างนี้เนี่ยเหมือนอาการหนักไปทางจิตนะคุณหมอ
ครับ
ฮะป่วยทางจิตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เบื่ออาหารคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากอาหารนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ ครับ
แต่ที่ไหนได้เกี่ยวกับไต
ครับ
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นแรกๆนี่บางทีอาจจะดูไม่รู้สิ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือให้ทราบอาการข้างต้นไว้เผื่อถ้าเรามีอาการข้างต้นแล้วเราสงสัยเนี่ยก็ให้แนะนำมาที่โรงพยาบาลแล้วก็แพทย์จะได้ทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับ
เออ ครับ อืม ครับถ้าอาการเป็นอย่างที่คุณหมอพูดถึงเฉยๆเนี่ยแสดงว่าไตเริ่ม ไม่สามารถทำหน้าที่ของตนเองได้เต็มที่แล้วเนี่ยนะฮะอันนี้คือเริ่มต้นใช่ไหมคลื่นไส้
ครับ
ไม่อยากอาหาร
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่านอนไม่ค่อยจะหลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย มีการฟื้นฟูอะไรได้ไหมถ้าเกิดว่าไปหาได้เร็วๆ ไปหาแพทย์หาหมอได้เร็ว
ถ้า ครับอันนี้ก็ จะมาถึงการนำไปสู่การหาสาเหตุของภาวะไตวายเรื้อรังนะครับ
ๆอ๋อครับ
ก็คือเราเมื่อเจอภาวะไตวายเรื้อรังเนี่ยเราต้องหาสาเหตุนะครับ
อืม อืม
ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยจะมีจากโรคต่างๆนะครับทั้งที่เป็นโรคของร่างกายเอง
ครับ อืม
และอันที่สองก็คือเป็นโรคจากโรคไตโดยตรงนะครับ
ครับอย่างที่เห็นในภาพนี่คือสาเหตุของโรคไตเรื้อรังมันจะแบ่งยังไงครับคุณหมอส่วนใหญ่คือยังไง
ครับ ถ้าสาเหตุ ส่วนใหญ่ในอันนี้โดยทั่วโลกและโดยในประเทศไทยด้วยนะครับก็ถ้าเป็นจากร่างกายเนี่ยก็จะเป็นโรคเบาหวานนะครับ
ครับ อ๋อ
ที่เราเรียกเบาหวานลงไต
คือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะเป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยเยอะที่สุด
ครับ มีบางส่วนใช่ครับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวายเรื้อรังนะครับ
เป็นสาเหตุหลัก ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ
อ่า โอ้โห
และ ส่วนที่เป็นสาเหตุจากโรคไตเองเนี่ยก็จะมีโรคที่เป็นภาวะไตอักเสบจากภาวะสาเหตุต่างๆอาจจะเป็นภูมิคุ้มกันของตนเองก็ได้นะครับโดยเป็นโรคไตอยู่แล้ว
อืม อืม
หรือ อีกอันดับหนึ่งที่พบในประเทศไทยบ่อยก็คือภาวะนิ่วในไตนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเราตรวจเจอตั้งแต่แรกๆว่ามีนิ่วอุดตันในไตเนี่ยเราสามารถเอานิ่วออกไตก็จะฟื้นได้
อืม สลายนิ่ว ครับ
นะครับ
ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย อาจจะเป็นวิธีการดูแลหรือเยียวยาได้ง่ายหน่อย
ครับผม
ว่างั้นแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นในแผนภูมิเมื่อสักครู่นี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุมาจากเรื่องของความดันโลหิตสูง
ครับ
กับเรื่องของเบาหวานอันนี้เกินครึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
ที่เป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง
ครับ
สองอย่างนี้รวมกันในสักร้อยแล้วเท่าไหร่ที่เป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง
โดยจากสาเหตุเบาหวานเนี่ยก็ประมาณ 30-40% นะครับ
เฉพาะแค่เบาหวานเนี่ยนะ
ครับแค่เบาหวานตัวเดียว
ประมาณ1 ใน 3 แล้วของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังนะครับ
ครับ ครับ
แล้วความดันละฮะ
ความดันเนี่ยก็สักประมาณ 20-30% ครับ
ก็คือว่า
โดย 2โรคนี้ก็เกินครึ่ง
เกินครึ่งเลยนะ
แล้วครับ
โอ้คนที่เป็นเบาหวานกับความดันโลหิตสูงนี่ก็ต้องระวังหน่อย
ครับ
ว่าตนเองกำลังจะเข้าสู่ภาวะไตวายเรื้อรัง
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับทำไมคนเป็นเบาหวานถึงเป็นไตวายเรื้อรัง
จากกลไกการที่เราเรียกว่าเบาหวานลงไตเนี่ยนะครับต้องทราบนิดนึงว่าปกติแล้วการที่พยายามแพทย์พยายาม ให้คนไข้เนี่ยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์เนี่ยก็เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคเบาหวานนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งภาวะแทรกซ้อน จากตัวโรคเบาหวานเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2กรณีนะครับกรณีแรกคือภาวะ
อืม
ฉับพลัน
ครับ
นะครับซึ่งได้แก่น้ำตาลสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะครับ
อืมอันนี้ก็ทำให้ช็อกหมดสติได้ทั้งคู่เลย
ส่วน ครับอันนี้ก็จะอีกกรณี
อยู่ๆเป็นขึ้นมาปุ๊บอาการหนักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ในส่วนที่2เนี่ยที่เราเกี่ยวข้องกับไตก็คือภาวะ เรื้อรังจากโรคเบาหวานก็ได้แก่หลอดเลือดต่างๆนะครับเพราะว่าเมื่อน้ำตาลสูงในเลือดนานๆเนี่ยจะมีผลต่อหลอดเลือด
อืม ครับ
ของร่างกายที่ทำให้เสื่อมได้ก็จะแบ่งออกเป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่นะครับเช่นสมองหัวใจนะครับ
อ๋อ อืม อืมอืม
แล้วก็หลอดเลือดขนาดเล็กเช่นจอประสาทตา
ครับ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตหรือว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเส้นประสาท
อืม
อันนี้ ผู้ป่วยก็จะมีอาการชาปลายมือปลายเท้านะครับ
อ๋อคือเลือดมันไปเลี้ยงอย่างถ้าปลายมือปลายเท้าคือที่ชาก็คือลดลง
ลดลง ครับ
เช่นเดียวกันเลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลง
ครับ
ก็ทำให้ไตเนี่ย มีอาการย่ำแย่ของตัวมันเองไปด้วยใช่ไหมฮะอย่างนั้น
ครับผมครับถูกต้องครับ
อ๋อ เออแล้วความดันล่ะฮะความดันเกี่ยวยังไง
ความดันก็คล้ายๆกับภาวะโรคเบาหวานนะครับ
ครับ
เมื่อ ความดันสูงนานๆไม่ ได้รับการรักษาเนี่ย
อืม
เนื้อเยื่อที่บุเส้นเลือดเนี่ยจะถูกทำลายไปเรื่อยๆโดยที่บางครั้งแรกๆเราอาจจะไม่มีอาการแต่เมื่อ
อืม
เนื้อเยื่อที่บุหลอดเลือดเนี่ยถูกทำลายไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีอาการอย่างที่กล่าวมาเป็นไตวายเรื้อรังได้ครับ
ครับ อืมนี่ฮะก็ส่วนใหญ่แล้วก็ จะเกี่ยวข้องกับโรคอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับหลอดเลือด
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าไตนี่มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดทั้งในเรื่องของการขับถ่ายของเสีย
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
การที่เลือดเหล่านี้จะไปเลี้ยงอวัยวะแต่ละส่วนของร่างกายรวมไปถึงไตด้วย
ครับ ครับ
นะฮะรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอบอกก็คือเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงด้วย
ครับผม
นะฮะโอ้โหนี่เกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ
ครับ
อาการ คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมครับเชิญครับ
อีกอันหนึ่งที่จะเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับถึงอาการ
อืม
เมื่อสักครู่ที่ได้เรียนมาแล้วว่าอาการจากการคั่งของของเสียก็คือมีอาการตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียนนะครับมีเบื่ออาหารมีซึมลงมีสับสนได้อีกอาการหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆท่านได้สังเกตนะครับก็คืออาการของ
ครับ อืม
จากการทำงานที่ขับน้ำและเกลือแร่ลดลง อันนี้คนไข้อาจจะมีอาการบวมเกิดขึ้นนะครับโดยลักษณะบวมของโรคไตที่เป็นลักษณะเฉพาะเนี่ยก็คือบวมช่วงเช้าแล้วก็จะบวมมากที่หนังตานะครับ
อืม อืมอืม บวมช่วงเช้า
ครับ
แล้วก็บวมมากที่หนังตาหนังตาก็คือบริเวณด้านบนนี่ใช่ไหม
บวมที่หนังตา ครับผมแล้วก็อาจจะมีร่วมกับ
อ๋อด้านบนนี่นะ
หน้าแข้งบวมแล้วก็ตาบวมนะครับ แล้วก็อาการจะเป็นในหายนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีร่วมกับอาการอื่นๆเช่นปัสสาวะเป็นฟองหรือถ้าเป็นมากก็อาจจะมีปัสสาวะลดน้อยลงได้เลยครับ
อืม อืม อืมอืมแต่ว่าถ้าทั่วไปไม่ได้มีอาการอื่นร่วมด้วยถ้าปัสสาวะเป็นฟองนี่บางท่านบางคนก็บอกเอ๊ะก็เห็นเป็นฟองอยู่ทุกวันอย่างนี้ไม่ยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมฮะ
ครับก็
มันจะต้องมีอาการอย่างอื่นประกอบด้วยหรือยังไง
ครับใช่ครับก็ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยก็อาจจะ
อ๋อ
แนะนำให้มาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจปัสสาวะและก็ตรวจการทำงานของไตจะปลอดภัยที่สุดครับผม
นี่ครับเป็นอาการเตือนนะ
ครับ เป็นอาการเตือนถูกต้องครับ
ทีนี้ดูแล้วหนังตาก็บวมแล้วนะฮะปัสสาวะก็มีอาการผิดปกติหน้าแข้งก็บวมด้วยแต่ไม่ไปทำอะไร
ครับ ครับ
ภาวะของไตวายเรื้อรังมันก็จะ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มันจะเกิดอะไรกับร่างกายเราต่อครับ
เมื่อ ภาวะไตวายเรื้อรังเนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆนะครับก็ตามระยะที่ผมเรียนท่านผู้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ก็จนกระทั่ง การทำงานไตเหลือน้อยมากโดยปกติถ้าเป็นระยะสุดท้ายเนี่ยก็คือการทำงานลดน้อยกว่า
อืม
ที่เรียกว่า GFR น้อยกว่า 15 นะครับ
อืม
น้อยกว่า 15 มิลลิลิตรต่อนาทีต่อ
ครับ อืม คือมันขับของเสียออกมาได้น้อยมากอย่างนั้นใช่ไหมคุณหมอ
1.73 ตาราง ครับน้อยมากครับ
ขับของเสียออกมาได้น้อยมากเลยเนี่ย
เมื่อถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยอาการก็ อย่างที่ผมเรียนมาทั้งหมดข้างต้นเนี่ยก็จะมีปรากฏออกมาหมดเลย
อืม
มีน้ำท่วมปอดม
โอ้โหี
คลื่นซึมสับสนคลื่นไส้อาเจียนนะครับ และบางคนถึงขั้นก็ช็อกหมดสติและอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะครับ
อืม โอ้โหนี่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะฮะ การตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีจำเป็นไหมกับเรื่องของไตวายเรื้อรัง
สำหรับ ในกรณีเราคงแบ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง
อืม
นะครับกับกลุ่มความเสี่ยงมากกับความเสี่ยงน้อย
ใช่ครับอย่างนั้นน่าจะ
ความเสี่ยงสูงก็คือ
ดีกว่า
กรณีคนไข้ที่มีอายุเยอะนะครับมีโรคประจำตัวหลายๆโรคเช่นเบาหวานความดันนะครับ
ความดัน นะคำว่าคนไข้ที่มีอายุเยอะนี่คือเยอะขนาดไหนครับคุณหมอ
โดยสักประมาณ 60-70 ปีขึ้นไปนะครับ
เป็นผู้สูงอายุขึ้นไป
เป็นผู้สูงอายุขึ้นไป
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัว
ครับ
โรคเบาหวานโรคความดันอันนี้คือกลุ่มเสี่ยงสูงเลย
ครับ ครับผม
นะครับ
ร่วมกับอาจจะมีบางกลุ่มที่อายุน้อยแต่มีการใช้ยานะครับ
อืม
เช่นยาแก้ปวดที่เราเรียกว่า NSAID นะครับ แก้ปวดที่เราชอบซื้อตามร้านขายยาหรือจะเป็นพวกยาหม้อยาลูกกลอนพวกนี้ก็จะทำให้เกิดไตวายเรื้อรัง
อ๋อ แก้ปวดกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อที่เขาบอกยาคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับครับ
โอ้นี่นะฮะ
ครับ
คนที่ชอบทานยาแบบนี้เป็นประจำต้องระวังเป็นโรคไต
ครับเพราะว่า
มันไปทำให้เกิดอะไรขึ้นกับไตหรือไงฮะ
ยากลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยมีการหดรัดตัวทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงนะครับ
อื
ถ้ารับประทานยาติดต่อกันนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดไตวายเรื้อรังได้ครับ
ม อืมนะก็อย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับผม
ส่วนยาหม้อยาอะไรนี่ก็อาจจะมีส่วนผสมของยาพวกนี้อยู่ด้วย
ครับ
นะ
ถูกต้องครับเราอาจจะไม่ทราบว่าส่วนผสมที่แท้จริงเป็นอะไรบ้างครับ
เออ อืม บางคนนี่ดื่มอักอักอักเลยนะเห็นเป็นสมุนไพรเขา
ครับ ครับ
โฆษณาเป็นสมุนไพรเขา คงไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่ไหนได้
ครับ
นะไตพังไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือกลุ่มเสี่ยง
ครับ ครับ
ใช่ไหมกลุ่มเสี่ยงสูงคือผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ใช้ยาแก้ปวดที่เกี่ยวข้องกับการคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะแก้การอักเสบของกล้ามเนื้อเป็นประจำอันนี้คือกลุ่มเสี่ยงสูงอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไหน
ครับ ครับ อีกกลุ่มที่ มีความเสี่ยง
อืม
อื่นๆก็คือเช่นคนไข้ที่อาจจะมีเป็นโรคไตเดิมอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
เช่น โรคพุ่มพวงที่เรารู้จักกันหรือโรคภูมิแพ้ตัวเองนะครับโรค SLE นะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อไตวายเรื้อรังหรืออาจจะเป็นโรคภาวะไต
โรคภูมิแพ้ ครับ อืม
อักเสบจาก
อืม
ภาวะอื่นๆนะครับจะมีบางโรคที่เจอในคนไทยบ่อยๆ ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า IgA nephropathy อันนี้ต้องอาศัยการวินิจฉัยจากการเจาะชิ้นเนื้อมาตรวจนะครับ
อืม อืม อันนี้คือกลุ่มเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกนิด
ครับ ครับ
มากกว่าบุคคลทั่วไปธรรมดา
ครับ
ทีนี้เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เห็นคุณหมอพูดถึงเรื่องของกินเค็มกินเปรี้ยวกินอะไรล่ะอาหารรสจัดอะไรจริงๆแล้วเกี่ยวกับไตไหมฮะที่เขาพูดกันโดยทั่วๆไปบอกว่าถ้ารับประทานอาหารรสจัดแล้วเดี๋ยวจะทำให้ไตพังอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหม
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสาเหตุของโรคไตวายเรื้อรังที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ข้างต้นนะครับก็คือ
อืม
เราพบว่าโรคส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำให้เป็นสาเหตุหลักเนี่ยก็คือโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง
อืม
เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารเค็มอาหารหวานอาหารมันจัดๆเนี่ยก็
อืม อืม
จะทำให้โรคที่เป็นสาเหตุเนี่ยแย่ลงแล้วก็ทำให้ไตวายเรื้อรังมากขึ้นนะครับ
อืม ครับมันก็ไปเสริมกันอยู่แล้ว
ไปเสริมกันครับ
เสริมกันให้แรงนะฮะแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นความดันโลหิตสูง
ครับ
ยังไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ชอบเหลือเกินอาหารรสจัดๆไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัด
ครับ
หรือจะเป็นเผ็ดจัด
ครับ
เผ็ดจัดนี่เกี่ยวไหม
เผ็ดจัดเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงมากเท่าไหร่แต่อาจจะไปแฝงอยู่กับรสอื่นๆครับ
ฮะ นะฮะแต่หนักๆก็คือรสเค็มจัด
เค็มจัด
มันจัดหวานจัดเนี่ยนะ
มันจัดหวานจัด ครับผมครับ
ก็ต้องระวังกันเอาไว้นะครับทีนี้พอเป็นแล้วเนี่ยเห็นก็บอกว่าก็ไปฟอกไตสิ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น
ครับคือการ
หายไหมครับฟอกไตเนี่ยหายไหม
ต้องเรียน คุณรัชกรและท่านผู้ชมให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่าการรักษาสำหรับโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2ระยะนะครับ
ครับ อืม
ระยะแรกก็คือ การรักษาก่อนการบำบัดไตทดแทน
ครับ
ครับทีนี้เราจะทราบได้ยังไงว่าจะถึงที่มีระยะที่ต้องบำบัดไตทดแทน
อืม
ปกติแล้วเราก็วัดจาก การตรวจเลือดนะครับแล้วก็เข้าสูตรคำนวณแล้วก็คำนวณออกมาเป็น
ครับ
GFR นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น อายุรแพทย์โรคไตเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัยแล้วก็ให้การ
ครับ
รักษาว่า
อืม
ผู้ป่วยรายไหนจะต้องบำบัดไตทดแทนหรือยังนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะต้องอาศัยแพทย์เป็นหลัก
อืม
ทีนี้ก็สำหรับการรักษาในระยะก่อนการบำบัดไตทดแทนเนี่ยเราก็จะเน้นที่การคุมโรคที่เป็นสาเหตุเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
เช่นคุมเบาหวานให้ดีนะครับ
อืม
คุมความดันหรือว่าถ้ามีนิ่วเนี่ยก็อาจจะต้อง นำนิ่วออกนะครับเพื่อให้ชะลอการเสื่อมของไตให้ช้าที่สุดนะครับ
ครับ อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยก็สำหรับการ รักษาก่อนการบำบัดไตทดแทนเนี่ยเราก็จะ กระทำตั้งแต่ระยะไตวายเรื้อรังตั้งแต่ที่3ที่4ลงมานะครับ
ครับ อืม
เราก็จะอาศัยการควบคุมโรคดังที่กล่าวเป็นหลักแล้วก็ร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือการควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกายนะครับการทำจิตใจให้สดชื่นนะครับ
อืม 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 ครับ
ในอันดับต่อมาเนี่ยเมื่อโรคเป็นมากขึ้นเมื่อเข้าสู่ระยะที่ต้องบำบัดไตทดแทนนะครับหรือที่เราเรียกว่าระยะไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ
อา อืม ครับ ครับ
ก็คือคนไข้เนี่ยจะมี อาการดังกล่าวที่ผมกล่าวข้างต้นไปร่วมกับมีการทำงานไตเนี่ยเหลือน้อยมากเป็นระยะที่5หรือระยะสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะเข้าสู่การบำบัดไตทดแทนครับ
อืมคำว่าบำบัดไตทดแทนก็คือไปฟอกไตนั่นน่ะนะใช่ไหมครับ
จริงๆการฟอกไตเนี่ยเป็นหนึ่งในการบำบัดไตทดแทนนะครับที่
อ๋อครับ
เราเคยได้ยินเนี่ยสำหรับการบำบัดไตทดแทนเนี่ยจะมีทั้งหมด3อย่างนะครับ
อืม
อย่างแรกเนี่ยคือการฟอกหน้าท้องนะครับ
อืมฟอกที่หน้าท้อง
ครับ
ครับ
การฟอกหน้าท้องเนี่ยก็คือการที่เราจะใส่สายเข้าไปในช่องท้องซึ่งสายเนี่ยจะอยู่เป็นถาวรได้นะครับ
โอ้โฮ อืม
แล้วก็ปล่อย เราจะมีน้ำยาสำหรับล้างไตเนี่ย
อืม
ปล่อยเข้าปล่อยออกปล่อยเข้าแล้วก็ค้างไว้เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนแล้วก็ขับของเสียออกทางน้ำยานะครับแล้วก็ปล่อยออก
อืม อืม ครับ
ซึ่งข้อดีของการบำบัดไตทดแทนโดยการ ฟอกทางหน้าท้องเนี่ยก็คือคนไข้สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับเราจะปล่อยน้ำเข้าน้ำออกประมาณวันละ
อืม
4-5 ครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมาปรับยารับยาดูผลเลือดที่โรงพยาบาลพบ อายุรแพทย์โรคไตและคุณพยาบาลสักประมาณ 2-3 เดือนครั้ง
อืม
นะครับอันนี้เป็นกรณีแรก
อันนี้ถ้าพึ่งพาตนเองได้ดีก็จะได้ผลดีทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับยังมีวิธีอื่นอีก
ครับ ครับผมก็วิธีที่2เนี่ยก็คือสำหรับ
อา
เหมือนที่คุณรัญจกร กล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ครับ
การฟอกเลือดนะครับ
อืม
การฟอกเลือดเนี่ยก็คือจะต้อง ทำเส้นเลือดเทียมนะครับ
อืม
ที่โดยส่วนมากก็จะทำที่แขนก่อนแล้วก็ต้องมารับการบำบัดไตทดแทนด้วยเครื่องฟอกไตประมาณอาทิตย์ละ
อืม อืม
2-3 ครั้งนะครับ
นี่ครับอืม
อันนี้ข้อดีก็ ก็มารับการบริการที่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
เนาะ เสียเวลา ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับก็คือไม่ถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่เรื่องของการเดินทางอะไรมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับผม ครับ
จะบอกว่าไม่เสียนี่ก็ไม่เชิงนะฮะแต่ในการรักษาพยาบาลนี่ก็ไม่เสีย
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าไม่มีใครอยากฟอกแน่ไม่มีใครอยากรักษาโรคไตวายเรื้อรังเหลือเวลานิดเดียวครับคุณหมอครับ
ครับ
นอกจากจะป้องกันตนเองโดยทั่วไปไม่ให้เป็นเบาหวานไม่ให้เป็นความดันโลหิตสูงยังมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมอีกไหมครับว่าถ้าไม่อยากเป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยต้องป้องกันตัวเองยังไงควรมีพฤติกรรมอะไรยังไง
ครับ ครับ ครับก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเมื่อเราทราบ
ครับ
โรคที่เป็นสาเหตุของภาวะไตวายเรื้อรังเนี่ยเราก็พยายามที่จะป้องกันโรค เสียตั้งแต่ก่อนเกิดก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับอันดับง่ายๆก็การเรื่องการกินรับประทานอาหารก่อน
ครับ ครับ
นะครับลดหวานลดมันลดเค็มนะครับเพื่อลด
ลดเค็ม
โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็คืออาศัยการสังเกตอาการอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ
ครับ
ถ้ามีอาการบวมเป็นในหายบวมที่หนังตาปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะออกน้อยลงมีคลื่นไส้อาเจียนนะครับไม่แน่ใจเนี่ยให้มาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยนะครับ
ครับ ครับ ครับพฤติกรรมบางอย่างอย่างเช่นที่เกี่ยวกับน้ำ บางคนบอกว่าดื่มกาแฟเยอะไปเกี่ยวไหมฮะ ไม่เกี่ยว
สำหรับกาแฟนี่อาจจะไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ที่เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ยานะครับการใช้ยาและการดื่ม
โดยตรง ครับ
น้ำสมุนไพรบางอย่าง
อ๋อเหรอฮะ
หรือเป็นพวกยาหม้อยาลูกกลอนนะครับ
อ๋อ น้ำอัดลม
น้ำอัดลมก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของเบาหวานนะครับ
กลุ่มเกี่ยวกับน้ำตาล
ครับ
ถ้าเกิดว่าดื่มน้ำมากเกินไปบางคนโอ้โหชอบดื่มน้ำจังเลย
ครับ
อันนี้มีผลไหมฮะ
อันนี้จะมีผลในกรณีเมื่อเป็นโรคไตวายเรื้อรังแล้วแล้วก็มีภาวะน้ำท่วมปอดนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่น้ำ จะมีรายงานบางอย่างที่พบว่าการดื่มน้ำสมุนไพรที่เยอะมากเกินไปเช่นน้ำลูกยอหรือน้ำมะเฟืองนะครับจะทำให้เกิดไตวาย ฉับพลันแล้วก็อาจจะ
อ๋อ
ไปสู่ไตวายเรื้อรังได้ ครับ
ครับนี่นะฮะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมคงจะต้องเอาไปใช้ดูในชีวิตประจำวัน แล้วก็ปรับใช้ดู
ครับ
แต่ก็หลักๆแน่ๆแหละครับคุณผู้ชมครับคือป้องกันตนเองไม่ให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานสิ่งเหล่านี้นะฮะแล้วก็อย่าไปใช้ยาในชนิดที่แบบโอ้โหทานยาอะไรเผลอไปนิดๆหน่อยๆปวดนิดปวดหน่อยก็ทานยาอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคไตวายเรื้อรังนี่ก็มีสูงแล้วครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางพันโทนรวีพุ่มจันทร์นะครับแพทย์จากโรงพยาบาล ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่นะครับเพราะจะว่าไปจริงๆรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโรคไตอะไรเรายังไม่ได้คุยกันเลย
ครับยินดีครับ ครับครับ
นะฮะ ก็คงจะมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอใหม่ในเรื่องอย่างนี้ครับติดตามรายการรักสุขภาพของเราต่อไปกันละกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามชมสวัสดีครับ